แล้วคนมีน้ำใจมีเยอะนะคะ นอกจากน้าอ้วนนอกจากป้าพาแฟนๆรายการของเราแล้ว
อืม
หลาย ๆท่านที่มีน้ำใจจะพาไปดูสื่อมวลชนท่านนี้นะคะ
ครับ
อยู่ที่เชียงใหม่นะเจ้า เมื่อวานนี้นะคะ แกทำอาหารกล่องแบบนี้ค่ะ แกเอามาแจกนะคะ วางไว้หน้าคอนโดแล้วใครอยากรับมาเลยค่ะ แกแจกฟรีเลยนะคะ ควักเงิน 5,000 บาทแรกทำอาหารกล่องใส่ถุงเอาไว้อย่างนี้ค่ะ
อืม อ่า
ให้คนยากคนจนนะคะ คือแกไม่ถามหรอกใครมารับก็มารับ จะไม่ถามหรอกว่าจนจริงหรือเปล่าไม่ถามหรอกว่ายากจริงหรือเปล่า
ครับ อันนี้นักข่าวเราแล้วเนี่ย
ชื่อว่าคุณกันนิกาเพชรแก้วนะคะ เป็นผู้สื่อข่าวอิสระจากเชียงใหม่นะคะก็ทำแบบนี้แกตั้งใจจะทำ14
อ๋อ
วันตามที่เขาประกาศปิ
อืม
ดหรือว่าให้อยู่บ้านกันเนี่ยนะคะ เพราะเชื่อว่าคนที่ไม่มีงานทำเนี่ยมีเยอะมาก
อืม
แล้วเงินที่จะซื้อข้าวอาจจะโอ้โหต้องเบียดไปกระเจียดกระเบียดกระเสียนไปใช้อย่างอื่น
ครับ
ก็เอางี้มาแวะเอาข้าวที่แกละกัน
น่าชื่นชมอย่างยิ่ง
ใช่ค่ะน่าชื่นชมและแกบอกว่าแกจะทำไปเรื่อยๆ และเพื่อนๆก็ทำบุญร่วมมาด้วยนะคะ
ครับ ดีจัง
เนี่ยวันแรก 5,000 บาทของแกก็หมดพรุบภายใน 1 ชั่วโมงเลยค่ะ
เอาเหรอฮะหมด5,000 แล้วเหรอ
<laughs> หมด 5,000 แล้วนะคะทีนี้วันต่อไปเพื่อนๆเขาก็มอบมาเดี๋ยวก็จะมีคน
เอา เออ
สมทบทุนแหละ เพราะว่าแกทำทั้งข้าวผัดข้าวกะเพราข้าวมันไก่หลายสารพัดเลยนะคะ
ครับ เออ ช่วยกัน
ค่ะเอาฟังแกดูไหม
เพราะบาง คนตกงานนะ
ใช่
เออ
นี่แหละค่ะฟังดูนะ
ครับ
จริงๆแล้วคนที่ทำงานในครัวเนี่ยค่ะที่ทำกับข้าวให้เราเนี่ยเสียสละมากเพราะว่าอย่างที่เราทราบว่าตอนนี้การรวมกลุ่มกันเนี่ยเขาก็ค่อนข้างห้ามนะคะไม่อยากให้มารวมกันมากแล้วก็จะต้องสัมผัสกับอาหารสัมผัสอะไรเงี้ยครับจริงๆแล้วทุกคนก็กังวลเรื่องความปลอดภัยปลอดเชื้อของตัวเองนะคะแต่เขาก็ยอมมาเป็นอาสาสมัครทำกับข้าวให้เราค่ะ
เออแม่
คอนโดของแกนะคะอยู่ที่ย่านมหาวิทยาลัยพายัพนะคะประมาณสัก
ครับ
5 โมงเย็นเนี่ยช่วงเวลาพบค่ำเราเนี่ยแหละ
อ๋อจะแจกแถวหน้าคอนโดใช่ไหม
แกก็จะมาวางใช่ค่ะแกมาวางไว้หน้าคอนโดแกก็
เออใครที่ลำบากนะครับใครที่พอจะช่วยตัวเองได้อะไรได้
แวะมารับได้ ก็ อย่าไปเอานะคะ
เออก็เอาไว้คนที่ลำบากเผื่อว่าบางคนตกงานไม่มีจริงๆคนที่
อืม อืม อืม
รายวัน
ค่ะ
ทำมาหากินไม่ได้อย่างนี้เป็นต้นนะครับ
ก็เมื่อวานนะมีน้องคนหนึ่งเขาเป็นฟรีแลนซ์ไงพอฟรีแลนซ์แล้วเขาปิดไม่มีงานไม่มีอีเวนต์ไม่มีอะไรที่จะออกไปทำงานมาถามพี่กัมพูว่าให้หนูแวะไปขัดส้วมให้ไหมว่างั้น
เออ อืม เนี่ยฮะ ครับ อืม